ขออัปเดตนิดนึงนะครับ <coughs> วันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลังวันเลือกตั้งวันหนึ่งนะครับ อ่า เห็นอะไรไหมครับ เป็นความบังเอิญที่ผมเจอเฉยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเล่านิดนึงก็คือว่าเหตุการณ์ก็คือ เนี่ยเตาตัวนี้นะครับ อ่า เส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดสี่ เมตร <coughs> ใส่ฟืนค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็เต็มเลยนะครับ อยู่ฝนมันตก แล้วพอดีเรามีปัญหาเรื่องหลังคานะครับ ไม่ ไม่มีหลังคานะครับ เตาผมเพิ่งปั้นขึ้นมานะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นคันดินอยู่ มันก็เลย ยังไม่แห้งดีนะครับ ผมพอ ทิ้งไว้วันหนึ่ง เอ่อ คืนหนึ่งผมก็จุดเลย แล้วตอนที่จุดเนี่ยฝนมาประมาณตีสามนะครับ อ่า ทีนี้มันก็ติดแล้วแหละนะ ติดตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะครับ อ่า เหตุ เหตุก็เกิดทำให้ตอนเช้าผมมาดูตอนประมาณสักตีห้าครึ่ง อ่า มันฟืนนี่ลุก จนไหม้นี่หมดเลยนะครับ ที่ผมมีผ้าสแลน ขึงไว้นะครับ อ่า เหตุเกิดก็คือมันพังมันเถอะนะครับ ทีนี้ผมก็ด้วยความที่ว่าจะดับมันยังไงดี อ่า ถ้าเอาน้ำมาดับมันก็ เมื่อไหร่มันจะดับแล้วจะได้ถ่านยังไงอะไรไง ผมก็เลยเอาดินกบเลยนะครับ ดินก็เอาดินเนี่ยแหละข้างเตานี่แหละ อ่า แต่ส่วนใหญ่ที่นี่ ดินที่นี่มันจะเป็นดินทรายนะครับ ดินทรายปนร่วนนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เหตุมันเกิดคือหลังจากนั้นผมก็คิดว่าน่าจะได้ถ่านมั่งนะครับ สัก อ่า ต่ำๆก็ห้าหกกระสอบก็ยังดีนะครับ เพราะฟืนเรานี่ผมกะไว้ประมาณครับ แคปผมคาปาซิตี้ผมกะว่าเที่ยวนี้น่าจะยี่สิบลูกยี่สิบ กระสอบ อ่า อาหารสัตว์สามสิบโลครับ อืม ถ่านก็อยู่ประมาณสิบแปด สิบเก้าโล น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ มันเหตุเกิดก็คือมันเจอนี่นะครับ เนี่ยนี่คือถ่าน อีกเตานะครับ นี่ก็โอเคนะครับ เห็นสีรุ้งไหมนะครับ อุณหภูมิโอเค แต่ความแตกต่างคือ ถ่านตัวนี้มันวันวาวครับ มันวาววับเลย แล้วทีนี้ มันกลายเป็นสีค่อนสีขาวนะครับ ค่อนขาว ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าที่ถ่านขาวเขาเรียกกันเนี่ย มัน <coughs> มันเตรียมแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา มัลติมิเตอร์ในวัดวัดค่าโอห์มมันดูนะครับ ดูความแตกต่างระหว่าง อของอันนี้กับถ่านตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแชร์นะครับ เพราะว่าตั้งแต่เผามานี่ผมก็ไม่เคยเจอนะครับ เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงนะ มันแก้งไหมเนี่ย มันเหมือนเหล็กเลยเนี่ยนะเนี่ยมันวาววับเลย ทีนี้คาร์บอนเนี่ย pure carbon เนี่ยเขานำไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ค่าความต้านทานเป็นศูนย์ว่างั้นเถอะ แทบจะศูนย์นะ ถ้าถ้าเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือนำไฟฟ้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน เดี๋ยวผมจะเอาไปลอง test ด้วยนะครับ ก็คือเอา จุดไฟแล้วก็ แต่ผมไม่มี เทอร์โมมิเตอร์เลย ไม่เป็นไรดูเดี๋ยวดูจากความรู้สึกก็ได้ นะครับ ลองบ้านๆไปก่อนนะครับ โอเคขอบคุณครับ